สวัสดีทุกคน วันนี้โมเน่จะมารีวิวโมเดลทำวิดีโอ WAN 2.5 ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้ผมทศนะครับ ผมจะมารีวิวตัวโมเดล WAN 2.5 นะครับ เป็นโมเดลทำวิดีโอจาก Alibaba นะครับ ตอนนี้เขาก็เปิดให้ใช้งานบนเว็บ TensorArt แล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ตัวเว็บ TensorArt นะครับ เว็บนี้เราสามารถมา gen ภาพด้วยโมเดลต่างๆ ได้นะครับ แล้วตอนช่วงนี้เขาก็มีฟังก์ชันในการ gen วิดีโอเพิ่มเข้ามาด้วย หน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ตัวนี้เราสามารถ gen วิดีโอ WAN 2.5 แบบฟรีได้นะครับ ถ้าเรามีเครดิตพอ แต่ผมแนะนำว่าให้เลือก Subscribe ไว้นะครับ แพ็กเกจเริ่มต้นประมาณ 340 กว่าบาทครับ 9.9 เหรียญ ถ้าใครยังไม่เคยใช้ผมแนะนำให้ตัวนี้นะครับ เป็น Pro Plan รายเดือนนะครับ 9.9 เหรียญ ก็จะได้ 1,300 เครดิต วิธีการเข้าใช้งานตัว WAN 2.5 นะครับ ก็เข้ามาที่ตัวหน้า TensorArt ครับ ก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาเป็น WAN 2.5 เป็นรุ่น Preview นะครับ ก็เหมือนแบบเป็นรุ่นทดลองอยู่นะครับ เราจะเข้ามาใช้งานตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเข้ามาที่ปุ่ม Create ของเราตรงนี้ก็ได้ครับ จากนั้นนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะมี Text to Image Image to Image ตรงนี้ครับ จะมีฟังก์ชันวิดีโอขึ้นมา แล้วก็จะมีเครดิตเราอยู่ตรงนี้นะครับ กดวิดีโอขึ้นมาครับปุ๊บเราก็จะขึ้นแนะนำ Workspace สำหรับการทำงานวิดีโอบนเว็บ TensorArt ขึ้นมานะครับ เพราะมันเป็นของใหม่อยู่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี 2 ฟังก์ชันสำหรับตัววิดีโอนะครับ ก็มี Text to Video ก็คือสร้างวิดีโอจาก prompt นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมแทบไม่ได้ใช้เลยครับ รีวิวนี้ก็เลยจะข้ามส่วนนี้ไปนะครับ ขอไม่ได้ทดลองนะครับ ส่วนหลักที่ผมจะใช้งานจริงๆ ในงานที่ผมทำจะเป็นพวก Image to Video มากกว่านะครับ สร้างภาพนิ่งของเรามาก่อน แล้วก็เอามาทำเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวนะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการใช้งานตรงนี้ครับ เราจะเห็นตรงนี้ WAN 2.5 Image to Video นะครับ เราสามารถกดเลือกโมเดลต่างๆ ได้นะครับ ที่เขามี 2.5 ตัว Preview นะครับ มี 2.2 ด้วย มี 2.2 ละ Low Noise High Noise ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีของค่ายอื่นต่างๆ แต่ว่าตอนนี้ที่มาแรงที่สุดนั้นจะเป็น WAN 2.5 นะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นเครดิตของเรานะครับ ผมใช้ไปบ้างแล้วผมเหลืออยู่ 800 เครดิตนะครับ อันดับแรกนะครับ ภาพที่ผมใช้จะเป็นภาพที่ผม gen มานะครับ เป็นน้องโมเน่พรีเซนเตอร์ประจำเพจนะครับ ก็จะเป็นท่าโบกมือทักทายเป็นผมทำมาเป็นไซส์ 16:9 แนวนอนไว้นะครับ ขนาดภาพ 1920 คูณ 1080 มาให้เรียบร้อยเลย คราวนี้เราสามารถอัปโหลดภาพตรงนี้ไปก็ได้ หรือเราจะเลือกจาก Library ของเราใน TensorArt ก็ได้ ก็คือภาพที่เราเคย gen ไว้นะครับ เราสามารถมาเลือกได้ หรือจะเอาภาพจากภายนอกเข้ามานะครับ ผมก็จะลากน้องโมเน่เข้ามา อัปโหลดเข้ามา จากนั้นก็จะใช้วิธีการเขียน prompt ตัวการเขียน prompt นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการเขียน prompt นะครับ เราสามารถใช้ ChatGPT ช่วยเขียนได้ ตัว WAN 2.5 ผมลองดูแล้วเราสามารถเขียนได้หลากหลายวิธีเลยครับ ที่น่าตกใจมากก็คือว่าเราสามารถเขียน prompt ภาษาไทยล้วนง่าย ๆ เลยได้นะครับ ตัวอย่างที่ 1 นะครับ ผมจะเอาภาพมาใส่ใน ChatGPT นะครับ แล้วก็บอกเขาไปว่าเราต้องการให้ตัวละครเราทำอะไร เขียน prompt ให้นางแบบพูดว่า สวัสดีทุกคน ตอนนี้gen วิดีโอ WAN 2.5 บนเว็บ TensorArt ได้แล้วนะ ฟรีด้วย อย่าลืมไปลองเล่นกันนะ น้ำเสียงแบบวัยรุ่นน่ารักสดใสคาวาอี้ ผม prompt แค่นี้เลยครับ เขาก็คิด prompt มาเป็นสำหรับ WAN 2.5 ให้ สังเกตโครงสร้าง prompt ครับ จะไม่มีอะไรมากเลยก็คือเป็น prompt ภาษาอังกฤษว่านางแบบทำอะไรบ้างอะไรนะครับ และส่วนที่เป็นภาษาไทยก็จะเป็นภาษาไทยเลย แต่ว่าข้อเสียที่ผมเจอก็คือว่าเวลาพูดไทยอะครับ มันจะมีบางคำที่เขาออกเสียงได้ไม่ชัดเจน อย่างเช่นคำว่าได้แล้วนะตัวนี้ครับ เราเป็นภาษาเขียนมันจะมีรอเรืออยู่ตรงกลางนี้ครับ เขาจะอ่านเป็นคำเพี้ยนไปเลย ก็ให้เป็นคำว่าน้าแทนนะครับ เป็นน้าทั่วไป ส่วนการลากเสียงยาว เราสามารถเบิ้ลสระอาได้ยังใช้ได้ครับ ตัวนี้ครับ WAN 2.5 2.5 เขาอ่านไม่ถูกครับ ผมก็เลยต้องเขียนเป็น 2.5 เป็นคำอ่านแทน ตัวสัญลักษณ์จุดเขาอ่านไม่ได้ครับ ตรงฟันหนูผมก็ไม่ได้ใส่นะครับ เหมือนเดิมครับ ตรงคำท้ายคำว่านะผมก็ลบออก สรุปก็คือโครงสร้างพื้นฐานในการเขียน prompt การกระทำส่วนต่างๆ action ต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษ และบทพูดเป็นภาษาไทย ไอ้ตัวนี้ทำได้ครับ จากนั้นนะครับเรามาดูตรงนี้กันครับ เครดิตด้านล่าง คุณภาพวิดีโอเขาจะมีให้เลือกถึง 3 ความละเอียดเลยนะครับ ไม่เหมือนตัว Veo 3 480 720 หรือ 1080 นะครับ 1080 ก็จะแพงหน่อย แบบทดลองผมจะลองเป็น 480 นะครับ ความยาวจะมีให้เลือก 5 วิกับ 10 วินะครับ ราคาก็จะเพิ่ม ความละเอียดได้ 24 frame rate นะครับ ค่อนข้างดีเลยครับ สรุปค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับวิดีโอ 480p ความยาว 5 วิ ใช้แค่ 54 เครดิตนะครับสำหรับใครที่ใช้แบบฟรีแบบทดลองบน TensorArt เราจะมีมาให้ 166 เครดิต เราสามารถ gen ได้ประมาณ 2-3 คลิปแบบฟรีนะครับ ลองเป็น 10 วิ ราคาก็จะเบิ้ลเป็น 2 เท่านะครับ ความละเอียด 480 10 วิ ค่าใช้จ่าย 109 โทเค็นเองครับ ลองเป็น 720 ค่าใช้จ่าย 234 โทเค็นนะครับ แล้วก็เป็น 1080 ค่าใช้จ่าย 546 โทเค็นนะครับ อันนี้ก็ราคาค่อนข้างแรงอยู่ ผมแนะนำนะครับ ลองใช้ 480 กับ 720 พอครับ ผมลอง 180 แล้ว ผมไม่ค่อยประทับใจกับคุณภาพมันเท่าไหร่ แล้วก็เวลาที่ใช้ในการเจนมันค่อนข้างนานครับ ลองมาดูผลลัพธ์กันนะครับ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้ gen วิดีโอด้วย WAN 2.5 บนเว็บ TensorArt ได้แล้วนะ ฟรีด้วย อย่าลืมไปลองเล่นกันนะ
รู้สึกว่าสิ่งที่เจอก็คือสำเนียงการพูดการจาครับ มันดีกว่าตัว Veo 3 อย่างเห็นได้ชัดเลย แบบว่าอาจจะเป็นเพราะใช้ Veo 3 มานานแล้วเพิ่งมาเจอ WAN ก็เลยแบบเจอเสียงที่ไม่ค่อยคุ้นชิน แต่อันนี้ผมรู้สึกว่าถ้าแบบทำเสียงแบบเด็กวัยรุ่นผู้หญิงน่ารักอะไรเงี้ยครับ มันค่อนข้างดีเลย ผมค่อนข้างประทับใจ ตรงนี้ก็จะมีความละเอียดแล้วก็รายละเอียดต่างๆบอกนะครับ ขนาดภาพเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างนี้ครับ เอาไว้ดูข้อมูลได้ แล้วถ้าเราเคย gen วิดีโอแล้วเรา gen เสียเราอยากเอากลับมา gen อีก เราสามารถกดตัว Remix นี้ได้นะครับ เขาก็จะโยนวิดีโอต่างๆ prompt ต่างๆ กลับไปในช่อง gen ให้เรา ตัวนี้เป็น 720 นะครับ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้ gen วิดีโอด้วย WAN 2.5 บนเว็บ TensorArt ได้แล้วนะ ฟรีด้วย อย่าลืมไปลองเล่นกันนะ
720 ก็จะได้ขนาดภาพมาเป็น 16:9 ตัวนี้นะครับ 1280 คูณ 720 ครับ ค่อนข้างดีเลย นี่ผมโอเคมากเลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง 1080 นะครับ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้ gen วิดีโอด้วย WAN 2.5 บนเว็บ TensorArt ได้แล้วนะ ฟรีด้วย อย่าลืมไปลองเล่นกันนะ
ความละเอียดภาพชัดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ แต่ผมรู้สึกว่าการพูดการจามันยังแปลกๆอยู่ อาจจะต้องไปลอง gen ใหม่หรือลองปรับ prompt ดูนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นสาธิตผมก็เลยจะไม่ได้ gen ใหม่ ผมรู้สึกว่ามันกินเครดิตค่อนข้างสูงอยู่นะครับ อันนี้คือการเขียน prompt แบบที่ 1 นะครับ แบบที่ 2 นะครับ เป็นตัวนี้ครับ ผมทดลองเขียน prompt ภาษาไทยล้วนเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมให้ ChatGPT เขียนมาให้นะครับ เด็กสาววัยรุ่นน่ารัก ผมแกะผูกโบใส่ชุดโทนสีฟ้านะครับ ใบหน้ายิ้มสดใสโบกมือทักทายกล้อง แล้วก็เป็น prompt คำพูดของเรานะครับ เหมือนกับตัวอย่าง prompt ก่อนหน้านะครับ แค่เป็นภาษาไทยล้วนเลย แล้ว gen ออกมาเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้ gen วิดีโอด้วย WAN 2.5 บนเว็บ TensorArt ได้แล้วนะ ฟรีด้วย อย่าลืมไปลองเล่นกันนะนะ
ค่อนข้างดีเลยครับ การขยับความสดใสอะไรพวกนี้ครับ แต่ยังต้องคอยดูพวกคำการออกเสียงคำตาม prompt ที่เราเขียนนะครับ อาจจะต้อง gen ใหม่นะครับ อะไรพวกนี้ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะลองเขียน prompt แบบสไตล์ Veo 3 นะครับ ผมก็จะใช้ตัว Veo 3 prompt นะครับของ Monet Studio ที่ผมทำไว้นะครับ อัปโหลดภาพต้นฉบับของเราเข้าไป แล้วก็เขียน prompt ว่าอยากให้นางแบบทำอะไรพูดว่าอะไรนะครับ เหมือนเดิม เราก็ได้ prompt ที่เป็น format ของ Veo 3 มาที่เราเคยใช้กันอยู่ประจำ ผมก็เพิ่มเติมมันนิดหน่อยนะครับ ปรับ prompt แล้วก็ Copy prompt มา อันนี้ก็คือผลลัพธ์ก็คือใช้งานได้เหมือนกันครับ ลองดู
สวัสดีทุกคน ตอนนี้gen วิดีโอด้วย WAN 2.5 บนเว็บ TensorArt ได้แล้วนะ ฟรีด้วย อย่าลืมไปลองเล่นกันนะนะ
ได้ผลดีเหมือนกันครับ สรุปนะครับตัว WAN 2.5 เราเขียน prompt ได้ 3 แบบนะครับ แบบแรกเป็นภาษาอังกฤษบทพูดภาษาไทยแบบปกติเลย แบบที่ 2 ภาษาไทยล้วนได้เลยนะครับ และแบบที่ 3 ก็คือใช้ format ของ Veo 3 ได้เลยนะครับ 3 แบบหลักที่ผมได้ลองในวันนี้ครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งครับ ตัว WAN 2.5 นี้ครับ เราสามารถ lip sync ได้ด้วยนะครับ ผมก็กดมาที่วิดีโอ เห็นไหมครับ เขาจะมีให้เราอัปโหลดภาพของเรากับอัปโหลด audio เข้าไป ผมจะอัปโหลดภาพน้องโมเน่เข้าไปก่อน จากนั้นนะครับ audio ตัวนี้ข้อจำกัดคือไฟล์เสียงที่เราจะให้ตัว AI เรา lip sync นะครับ ความยาวต้องไม่เกิน 5 วินาที ผมก็จะไปทำไฟล์เสียงมาจากตัว Generate Media Native Speech ใน Google AI Studio นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือทำเสียง AI ที่ผมใช้ประจำ ผมก็ใช้ prompt เป็นโทนเสียงแบบคาวาอี้วัยรุ่นนะครับ มี energy แล้วก็เป็นคำพูดสั้นๆนะครับ ลองใช้ WAN 2.5 บนเว็บ TensorArt ได้ฟรี อย่าลืมไปลองเล่นกันนะ แล้วเสียงเวลาเสียงเด็กผู้หญิงวัยรุ่นที่ผมใช้บ่อยๆจะเป็นเสียงของตัวนี้ครับ ลองเลือกกันดู ผมก็ได้ไฟล์เสียงมาความยาว 4 วิ ผมก็เอามาอัปโหลดในตรงนี้ครับ เอาไฟล์เสียง 4 วิลากเข้ามา ถ้าความยาวเกิน 5 วิเขาจะไม่ gen ให้ครับ จากนั้นผมก็ใช้ prompt ตัวภาษาอังกฤษ ที่เรา gen ตัวนี้ครับ มาใส่ คราวนี้ผมจะไม่ได้ใส่ prompt ที่กำกับบทพูดเข้าไปนะครับ เป็นแค่ prompt การกระทำต่างๆ โบกไม้โบกมือ พวกบทพูดมันจะอยู่ในไฟล์เสียงแล้ว คราวนี้ครับความละเอียดก็เราก็สามารถเลือกได้ ความยาวไม่เกิน 5 วิครับ ส่วนเรื่องราคาในการทำ lip sync ครับ 5 วินาที ราคามันก็จะถูกกว่าตอนเรา gen วิดีโอ10 วินาทีลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ ใช้ 54 เครดิตค่อนข้างดีเลยครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ
ลองใช้ WAN 2.5 บนเว็บ TensorArt ได้ฟรี อย่าลืมไปลองเล่นกันนะ
จากตัวอย่างผมยังรู้สึกว่าเขายัง lip sync ได้ไม่ค่อย 100%นะครับ การขยับปากมันยังดูไม่ค่อย smooth ตามเนื้อเสียงเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอใช้งานได้ครับ แต่ถ้าเทียบดูแล้วผมจะไปใช้พวก Infinity Talk หรือว่าพวก Lip Sync บน Kling AI อันนี้จะดูดีกว่าครับ สรุปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโมเดล WAN 2.5 ที่เพิ่งออกมาใหม่ยังเป็นรุ่น Preview อยู่ ตัวโมเดลนะครับเขาจะระบุไว้ว่ายังเป็นแบบ Preview อยู่นะครับ ยังไม่สามารถใช้งานแบบเชิงพาณิชย์เต็มๆได้นะครับเขาก็จะระบุไว้นะครับ รู้สึกว่าหน้าตานางแบบการขยับน้ำเสียงครับ มันจะแตกต่างจาก Veo 3 ไม่ค่อยซ้ำทำให้แบบตอนนี้วิดีโอออกมาไม่ค่อยน่าเบื่อครับ วันนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอเทคนิคยังไงเดี๋ยวจะมาแชร์เพิ่มนะครับ แล้วลองเล่นแล้วได้ผลยังไงก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ Facebook และ YouTube กันไว้ด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย